มองจากข้างนอกนะยังรู้สึกได้เลยว่าโดนัทนุ่มๆแล้วก็หวานหอมอร่อยมากๆมีโดนัทมากมายหลากหลายชนิดให้เลือกกันนะคะแต่ที่พิเศษสุดๆเลยนั่นคือโดนัทเบอร์เกอร์ค่ะที่นี่เนี่ยมีการเปิดขาย
สบายดีสวัสดีทุกคนตอนนี้ซูนอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาชม หิมะนะครับ ซึ่งเมื่อคลิปก่อนศูนย์ไม่ได้พาทุกคนมาชมนะครับ นี่มีหิมะนะครับผม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ Central World The World Great Celebration Merry View สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ต้อนรับอีกครั้งนะคะกับทุกท่านที่มาในบริเวณ
ตอนนี้ผู้คนมาเยอะมากครับผม
Central World ทางลานด้านหน้า Central World แห่งนี้ค่ะในปีนี้นะคะเรามากับ Concept Central X J P Toy Gallery Present Merry View สองพันยี่สิบห้า
ซึ่งเหมือนปีกายเลยทุกคนนะปีกายก็มีเหมือนกันนะครับผม มีการ พ่นโฟมนะครับผม
อย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะว่ามี art toy น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยซึ่งแน่นอนค่ะมาทั้งยี่สิบสาม
จุดนี้เป็นหอนาฬิกานะครับ
character เลยทีเดียวซึ่งในปีนี้นะคะเราก็ได้จับมือกับ
คนเยอะครับผม
Thailand Toy Expo และ เจ พี Toy Gallery ค่ะ พร้อมกับ สิบเอ็ด ดีไซเนอร์ชื่อดังผู้ออกแบบ toy นะคะ มาสร้างสีสันให้กับงานในปีนี้กับ Central World ด้วย ซึ่งนอกจากจะมี art toy น่ารักน่ารัก ยี่สิบสาม character แล้ว ยังมีต้นคริสต์มาสทางด้านโน้นค่ะ ที่ประดับไฟระยิบระยับมากมาย พร้อมกับ art toy ตัวใหญ่มากๆด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อคุณมองไปคุณจะเห็นเลยว่ามีตัว Angel ของเราด้วย สูงถึง สี่ เมตรเลยทีเดียวค่ะ ท่านไหนนะคะอยากจะถ่ายรูปก็สามารถไปถ่ายรูปไป enjoy กับบรรยากาศของเราได้เลย และนอกจากนี้ค่ะเรายังมีการฉลองในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ไปพร้อมๆกัน เป็นการเปิดไฟต้นคริสต์มาส ความพิเศษคือคุณจะได้พบกับเซเลบริตี้เยอะแยะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินระดับแม็กเนตของไทยคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะ น้องเอบิเกลที่จะมาเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ และในวันนั้นเราจะมีการเปิดตัว secret กันด้วย เดี๋ยวเราติดตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
คนเยอะจริงๆครับ
นอกจากนี้ยังพบกับสาวโฟร์อีฟใครที่เป็นแฟนคลับของโฟร์อีฟนะคะก็มาเฉลิมฉลองกันได้ในวันที่
ผู้คนแห่มาชม
สิบสองพฤศจิกายนนี้ด้วยเช่น
หิมะเทียมกันเยอะมาก หิมะเทียมพูดไป
เราจะทำการเปิดไฟต้นคริสต์มาสกันอย่างระยิบระยับสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ
พ่นโฟมนะครับผมนะพ่นโฟมอย่างสวยงามครับผม
นั้นใครที่ไม่อยากพลาดความประทับใจนี้ค่ะ ก็เรียนเชิญแล้วกัน นอกจากศิลปินที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ ยังมีเซเลบริตี้และก็ศิลปินอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายท่านที่จะตามมาด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีโชว์พิเศษกับ The Show Guardian ที่จะออกมาต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Merryville ของเราค่ะ ทางด้านนี้ก็คือ Merryville ของเรานะคะ ใครที่ไปเดินมาแล้วจะเห็นเลยว่ามีมากมายหลากหลายแบรนด์มากๆที่มาร่วมกับเราในปีนี้ พร้อมกับคอนเซ็ปต์น่ารักน่ารักที่มาเป็นบ้านนะคะแห่งความสุขที่จะมาแจกความสดใสในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ด้วย และนอกจากนี้นะคะทางด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เป็นตลาด The Merryville Market ของเรานะคะ ใครที่อยากจะไปซื้อขนมหวานค่ะ มีให้หมดเลย ตั้งแต่ขนมเค้กน้องหมูเด้งนะคะ หรือว่าจะเป็นเค้กน่ารักน่ารักเป็นเค้กตุ๊กแกก็มีด้วย ใครที่อยากจะไปซื้อฝากคนที่คุณรักนะคะ แบบเป็นโจ๊กสนุกสนุกในช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่ก็เรียนเชิญนะคะ ไปช็อปกันได้ หรือใครอยากจะไปเติมความสดชื่นค่ะ กับน้ำผลไม้ก็มีให้ตั้งแต่น้ำมะพร้าวนะคะ ยันไปถึงน้ำผลไม้ต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย เปรี้ยวหวานหอมลงตัวทำจากผลไม้ด้วยอีกต่างหากค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีความน่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายในตลาดของเรา ก็เรียนเชิญนะคะ ไปช็อปกันเยอะๆ กับความอร่อยที่วันนี้ทาง Central World เตรียมมาให้กับทุกท่านด้วยค่ะ และอย่างที่นิกกี้บอกไปนะคะว่าในปีนี้เนี่ยเรามีมากมายหลากหลายแบรนด์เลยที่มาเปิดบ้านกับเรากับหมู่บ้าน Merryville ซึ่งจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกัน ว่ามีแบรนด์อะไรน่าสนใจมาพร้อมกับโปรโมชั่นและกิจกรรมอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าจุดแลนด์มาร์คของเราในปีนี้ที่คุณห้ามพลาดเลยนั่นคือต้นคริสต์มาสสูงใหญ่ที่มองไปตรงนู้นไกลที่สุดในโลกนะคะคุณจะเห็นเลย เพราะว่าต้นใหญ่มากนี่คือต้นใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และใครที่อยากจะถ่ายรูปวันนี้ก็สามารถเดินไปถ่ายรูปกันได้เลยอ่ะมาถึงแล้วค่ะสำหรับในโซนของหมู่บ้านเมอรี่วิวของเราอย่างที่บอกว่าในปีนี้นะคะ เรามาพร้อมกับมากมายหลากหลายแบรนด์แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ และมาพร้อมกับ decoration ที่สวยงามมากๆด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนิกกี้พาทุกคนมาดูกันที่ฝั่งขวากันบ้างดีกว่า เพราะว่าในชั่วโมงแรกค่ะ เราพาทุกคนนะคะไปดูกันมาแล้วกับฝั่งซ้ายของเรา ตอนนี้บอกก่อนว่าไฮไลท์ของวันนี้เลยนั่นคือหอนาฬิกาของสเกลเดอร์มาทุกท่านคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังปล่อยหิมะลงมานะคะ ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปหิมะนะคะสวยๆนะตอนนี้เป็น snowy time ของเขานะคะกับกอเดอร์มาที่หอนาฬิกาตรงนี้เนี่ยเรามีการจำลองกับบีเบนสตรีทที่ลอนดอนมาให้ทุกท่านค่ะได้ถ่ายรูปกันด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรง ต้นคริสต์มาสกันดีกว่าทุกคน ก็ถือว่า
คุณไม่ต้องบินไปไกลแล้วค่ะวันนี้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ภาพสวยๆกันแล้วนะคะกับหมู่บ้านของเราเริ่มที่แบรนด์แรกกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรน่าสนใจกับตั้งแต่ทุเรียนอบกรอบนะคะเป็นสุญญากาศไม่ทอดด้วยนะดีต่อสุขภาพอีกทางหนึ่งนะคะ
ปล่อยหิมะกันแล้วนะครับผมนะปล่อยตั้งแต่วันที่ห้านะครับผมนะ ที่ห้าพฤศจิกายน
แล้วก็ยังมีสตรอเบอรี่อบกรอบขนุนอบกรอบนะคะ มีถั่วต่างๆ อร่อยสดใหม่มากๆเลย นอกจากนี้ค่ะยังมีกระเป๋าทำมือนะคะจากหนังไมโครไฟเบอร์ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีมากมายหลากหลายอย่างให้คุณเลือกสรรด้านในกันนะคะ หรือว่าวันนี้คุณอยากจะซื้อกระเป๋าสวยๆสะพายไปทำงานก็ได้ ซื้อฝากคนที่คุณรักก็ได้
จุดนี้เป็น
วันนี้จะช็อปตรงนี้ก็ได้หรือคุณจะขึ้นไปช็อปที่ชั้นหก
รถไฟโค้กนะครับผมแจกฟรีนะครับ
ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ของเราก็มีเช่นกันนะคะสำหรับช็อปของคราฟคาเฟ่นะคะ ใครที่อยากจะมาช็อปไม่ว่าจะเป็นขนมผลไม้ของฝากจากทางภาคเหนือเชียงรายลำปางใดๆ
สามารถต่อแถวไป รับโค้กฟรีได้เลยนะครับ
เรียนเชิญนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ และต่อมานะคะเราอยู่กันที่บ้านของ Lock and Lock อ้าวบางคนบอกล็อกแล้วจะเข้ายังไงฮะอะไรครับเนี่ยนะคะล็อกเนี่ยหมายถึงชื่อแบรนด์ของเขา นี่คือ Lock and Lock นะคะ ที่ขนมาทั้งด้านในจะมีทั้งฉาก ล่องข้าวกล่องสุญญากาศนะคะแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิที่ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลดเยอะมากเลย และยังมีลายเพลงเซ็ตนะคะที่รับไปจุกๆถึงสามชิ้นในหนึ่งเซ็ตด้วยนะคะในหนึ่งกล่องเนี่ยราคาเพียงแค่หนึ่งร้อย
สวยงามระยิบระยับทุกคนนะ ประดับไฟ เป็นแสนดวงนะครับผม
ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเรียกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับใครที่มาช็อปในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้นกับ Lock and Lock ค่ะ
นี่คือใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทย
เอาตอนนี้นะคะบรรยากาศสวยงามมากเลยที่หอนาฬิกาเกาเดอร์มาเป็นผู้นำทางด้านความงามนะคะใครที่แบบชอบดูแลผิวหน้าผิวพรรณอยู่แล้วต้องรู้จักแน่นอนกับแบรนด์นี้ค่ะนวัตกรรมความงามของเขาเนี่ยน่านับถือมากๆเลยเพราะว่ามันทำให้โลกใบนี้นะคะดูสวยงามมากขึ้นจริงๆเอาล่ะวันนี้นะคะทางเกาเดอร์มาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์พิเศษคือการปล่อยหิมะให้ทุกคนมา
ต้นคริสต์มาส สูงสี่สิบเมตร ไปเดินกลับไปดู หิมะกันต่อนะครับ
enjoy กันนะคะตรงนี้เนี่ยคุณสามารถมาเก็บภาพถ่ายรูปกันได้เราจะมีการปล่อยหิมะเป็น
คนจะไปเยอะอยู่ที่ หอนาฬิกานะครับเพราะว่าหอนาฬิกามีการ
รอบชั่วโมงนะคะคือถ้าพลาดไปเนี่ยคุณต้องรออีกชั่วโมงนึงเลยนะกว่าที่จะมีเซอร์ไพรส์แบบนี้ออกมาให้เจออีกนะคะใครที่อยากถ่ายรูปเรียนเชิญมาถ่ายรูปกันได้เลยตอนนี้นะคะที่หอนาฬิกาของเกาเดอร์มานั่นเองบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะตรงช่วงนี้นะคะก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยใครที่อยากจะได้คอนเทนต์ดีๆภาพสวยๆนะคะคุณก็แวะมาได้เลยกับร้านของเกาเดอร์มาตรงนี้หอนาฬิกานั่นเองค่ะอ่ะไปกันต่อดีกว่าค่ะสำหรับในร้านต่อไปที่เราจะไปนะคะเป็นบ้านของ
ปล่อยหิมะกันนะครับผม ซึ่ง หิมะนี่เขาจะ ปล่อย หนึ่งทุ่มแล้วก็สองทุ่มนะครับผมนะ โอ้มีน้องหมาอยู่จุดนี้ด้วยนะครับผม
เอส เอฟ Cinema แต่ตอนนี้เนี่ย เอส เอฟ เขาเก็บเป็นความลับอยู่ว่าเอ๊ะมีอะไรพิเศษเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยรับรองยิ่งใหญ่แน่นอนต้อนรับคริสต์มาสของเราแบบนี้นะคะและไปกันต่อเลยนะคะสำหรับในบ้านต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนไปกันที่กัดแดมกูดว้าวใครที่ชื่นชอบการทานไอศครีมดิฉันบอกเลยว่าคุณจะต้องแวะมาที่บ้านของกัดแดมกูดก่อนเพราะว่าเขามีไอศครีมมากมายหลากหลายรสชาตินะคะที่มีความพรีเมียมมากๆจากวัตถุดิบกระบวนการผลิตเรียกว่าใครที่ชื่นชอบการทานไอศครีมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยาก่ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมอะไรก็ตามค่ะเขามีตัว
ทุกคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ น้องน่าจะเป็นไอดอลนะครับผมนะนิดไอดอลแน่นอน อย่างเท่เลย นี จุดนี้คือจุดไฮไลท์นะครับผม หอนาฬิกานะครับ
sprinkle ที่คุณโรยไปฟรีด้วยนะก็สามารถมาเลือกกันได้เลยนะคะจะเปรี้ยวจะหวานจะเข้มข้นช็อกโกแลตมีให้หมดเลยนะใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ถือซะว่าวันนี้เป็น
เวลา พ่นหิมะ รอบแรกนะครับผมนะ รอบแรกคือหนึ่งทุ่มนะครับ
cheat day ละกันนะคะจะได้อร่อยสมใจกับคราฟไอศครีมมากมายหลากหลายรสชาตินะคะใครอยากจะซื้อก็มาชิมก่อนได้เขาเปิดโอกาสให้คุณชิมกันก่อนด้วยนะคะขยับมาค่ะกับ Chubby Dough โอ้โหที่ฉันบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยถูกใจแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบการทานโดนัทเพราะว่าโดนัทของเขานะคะมาพร้อมกับท็อปปิ้งที่น่าอร่อยมากๆเลยขนาดมองจากข้างนอกนะยังรู้สึกได้เลยว่าโดนัทต้องนุ่มแล้วก็หวานหอมอร่อยมากๆมีโดนัทมากมายหลากหลายชนิดให้คุณได้เลือกสรรกันนะคะแต่ที่พิเศษสุดๆเลยนั่นคือโดนัทเบอร์เกอร์ค่ะที่นี่เนี่ยเป็นการเปิดขายสาขาแรกที่แรกด้วยนี่เป็นเมนูของไฮไลท์ในร้านนี้เลยนะคะที่ผสมผสานกันค่ะไม่ว่าจะเป็นแฮมชีสไข่มีให้หมดเลยเนี่ยมองเข้าไปปกติโดนัทจะเป็นวงกลมใช่ไหมแต่วันนี้เขาทำมาเป็นโดนัทเบอร์เกอร์ เพราะฉะนั้นจะมาผสานความนุ่มของแป้งโดนัทของเขาเข้าด้วยกันถึงสอง layer แล้วก็มีไส้ต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบโดนัทและชอบกินเบอร์เกอร์ นี่คืออะไรที่จับคู่กันได้ลงตัวมากเป็น combination อย่างดีก็มาลองกันได้นะคะกับของ Happy Do ค่ะ ไปกันต่อดีกว่าเอาใจสายหวานไปแล้ว เรามาเอาใจสาวๆหนุ่มๆที่ชอบดูแลตัวเองกันบ้างนะคะกับมิซูมิ วันนี้มิซูมิเขาชวนคุณบ้างเพราะว่ามีตั้งแต่ serum ครีม cleanser นะคะเอาใจให้เลยของตัวนี้เลยที่สำคัญค่ะวันนี้เนี่ยมิซูมิมีลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะสูงสุดเลยให้กับคนที่มีคูปองของเขาและฟรีด้วยเมื่อช็อปครบคุณจะมีสิทธิ์เล่นเกมช็อปครบห้าร้อยนะคะมีสิทธิ์เล่นเกมกับมิซูมิ Lucky Drop ด้วยลุ้นรับสินค้ามูลค่าสูงสุดถึงแปดร้อยเก้าสิบบาท วันนี้ต้องบอกเลยว่าซื้อที่นี่คุ้มมาก เพราะว่านอกจากจะลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยคุณยังมีสิทธิ์ในการได้รับของรางวัลเพิ่มเติมไปด้วยนะคะคุ้มแล้วคุ้มอยู่คุ้มต่อ แต่ว่ามิซูมิเขาไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้เขามากับ Gentle Color นะคะ ที่มีโปรโมชั่นพิเศษ Buy two get free Gentle Color Hair Scarf หนึ่งชิ้นก็คือฟรีผ้าพันคอไปด้วยนะ แล้วก็ยังมาอีกหนึ่งแบรนด์กับโบมิด้วยค่ะ เป็น Special Price นะคะ สามชิ้น หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะกับวิตามินของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโบมิลูมิน่าซีรีส์ลูมิคริสตัลแซนดี้ของเขาค่ะแล้วก็ยังมีโบมิสิบหกจุดแปด Biolife ทวีไมโครไบโอติกด้วยนะคะก็ลองเลือกกันดูนะอยากจะ
กลับมาจุดเริ่มอีกแล้วนะครับผมคือจุดนี้เป็นหอนาฬิกานะครับที่ ตกแต่งทำขึ้นได้อย่างสวยงามนะครับผมข้างในก็จะเป็นจุด
ตัวนี้ หนึ่งพัน
ถ่ายรูปนะครับ
บาทเท่านั้นก็มาช็อปกันเยอะๆนะคะกับบ้านของมิซูมิค่ะ
สวยจริง ครับ วันแห่งความสุขนะครับผม มีผู้คนมาถ่ายรูปมา
เอาละค่ะเจอกันไปแล้วนะคะกับมิซูมิเนี่ยวันนี้ที่เห็นว่าออกมาเข้มข้นนะเพราะว่าทุกคนมากมายเพราะเขาเปิดตัวเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยนะคะกับ
เด็กๆอ่าหลักๆเลยคือเด็กๆนะครับผมนะเด็กๆคือ ชอบมาก
Future Effect Airy Skincare Cushion เป็นที่แรกใครที่อยากจะไปสัมผัสกับ cushion ของเขาเนี่ยก็เรียนเชิญด้วยและการลดราคาตั้งแต่เลยมิซูมิ Gentle Color สูงสุดถึง
เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
หกสิบเปอร์เซ็นต์กิจกรรมมากมายสนุกรับขัองรางวัลอีกต่างหากนะคะใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะคะไปช็อปกันได้กับมิซูมิค่ะ
สวัสดีคร บ